มื้อนี้พามาชมวิธีล้างแอร์เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด มันแม่นบ่น่ะ มันปานนั้นบ่ โดยช่างผู้มากด้วยประสบการณ์ครับ ช่างลักษณ์คำตากล้าครับผม ไม่ บ่แม่นคำตากล้าแหม
มาแต่อุบลเหมือนนะครับ
แม่นบ่ <laughs> คือมาไกลแท้ <laughs> โอ้
มานอนอยู่นอนกินอยู่นี่
โอ้ อันดับแรกนะ เราต้องม้างตัวนี้ออกว่าติ
ครับ
โอ้
ม้างล้างบ่ได้เลย
แม่นบ่ อ๋อ มันจะเป็นชิ้นไผชิ้นมันเลยบ่
แม่นครับ
โอ้ แบบนี้เนาะ โอ้ จั่งซี้
แม่น
โอ้ อันนี้คือ
ขี้ฝุ่น
หมากกิ้งล้อมันเนาะ ป๊าด
เชื้อรา โถ่ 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 เชื้อรากินหมดละ บ่มีลมออกดอก
โอ้ พิลึกเนาะ
ครับ ครับ
แต่ของแม่นมันบ่เย็นเนาะ
มันก็เลยบ่เย็น หาความเย็นยากยามนี้
โอ้
แรกๆก็เย็นอยู่ดอก พอโดนๆก็บ่เย็น นี่สิ่งของมัน
พุ้นน่ะ
ก็ตัน เริ่มตันแล้ว มันร้อนแรง ร้อนแฮง
อันนี้เราตัดไฟแล้วแม่นบ่
ตัดไฟแล้วครับผม บ่มีไฟเลย
บ่มีไฟเนาะ
ครับ ถ้ามีไฟมาบ่กล้าล้าง
โอ้
เดี๋ยวน้ำกระเด็นใส่บอร์ดยังเสียหายอีก
เรียบร้อยอีกติ
ครับ แทนที่สิได้เงิน 500 บ่ได้ซ้ำ
<laughs>
เสียเงิน 2,000 3,000 นี่
เออ
บ่คุ้ม น้ำแรงดันน้ำบ่แฮง
แม่นบ่
ครับ
โอ้ย
เครื่องก็เลยค่อยบ่แฮงไปนำมัน
อ๋อ โถ่ ขึ้นมา โอ้ มันไปทางขวาจั่งซี้เนาะ
ครับ มันออก มันออกขวาจั่งซี้ มันออกทางซ้าย
โอ้
ของเมืองนอกมันเป็นแนวนี้
แบบเดียวกันกับพัดลมเนาะ
ครับผม คือกันกับพัดลม
โอ้ มอเตอร์มันน้อยส่ำนี้เนาะ
หมุนบ่ได้ หมุนเล่นบ่ได้นะมอเตอร์
บ่ มอเตอร์นี่นะ
แม่น หมุนเล่นบ่ได้
โอ้
มันเป็นมอเตอร์ DC ไฟมันสิย้อนมาใส่บอร์ดนะ
โอ้ มอเตอร์ DC
หมุนเล่นบ่ได้ หมุนเล่นไปซื้อบอร์ดใหม่เลยเหรอ
บ่ โอ้ บอร์ดเสียหายเลยอะติ
บอร์ดเสียหายเลย ไฟกระตุก ไฟ
อ๋อ
ไฟกระชากเขา
ไฟกระชากเข้าบอร์ดนะติ
แฮง แฮงเติบเด้ ไฟมันแฮงเติบ
โอ้ย พุ่นน่ะเนาะ โธ่ ว่าแม่นปวก
น้ำบ่ค่อยแห้งเท่าไหร่
อื้อหือ
ลมแฮงบ่อ้ายอยู่บ้าน
เมื่อวานนี่บ่
แม่น
ลมแฮงอยู่ช่วงแลงๆ ช่วงประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนี่นะ อันบ่มีฝนเด้ ที่บ้านมีฝนบ่
บ่มีเลย
บ่มีบ่
น้ำมันคือบ่แห้ง นั่นก็จะจอดจะจอดนี่เถอะ โอ้ย
เออ แฮงกว่าเก่าอยู่เนาะ
แม่น
เอ้า มันคือไหลออกจั่งซั่นซั่น
ซุมมันบ่มานำฮูมันเด้ครับ
บ่
เนี่ย
ครับ
ทีนี้เป็นตะออกด้วย ที่แรกมันแห้งกว่านี้เลย
บ่
หนังมือเลยมันเลย สงสัยลูกสูบมันนั่นสิห่างไปลูกหนึ่ง คิดว่า
มันมีลูกสูบติ
ลูกสูบมันสามลูกนะ สงสัยสิพังไปลูกหนึ่ง
เออ โอ้ บ่มีไฟแล้ววะตินี่
ตัดไปเกิดได้
โอ้
ว่าแต่อย่าให้น้ำเข้าแผงค่อยหอมมัน
บ่
น้ำเข้าแผงค่อยหอมมันก็จบคือกัน
เรียบร้อยคือกันติ โอ้ พุ่นน่ะ โธ่ พุ่นน่ะ
ตัวนี้ระบายความร้อนบ่ได้ก็บ่เย็นคือกันเลย
มันพิลึกอีหลีเนาะ
ขนาดอยู่กลางทุ่งได้นี่
จนส่องบ่สอดเลยเนาะ
เออ
โธ่
ขนาดอยู่กลางทุ่งนาได้นี่
ขี้ฝุ่นนำส่ำนี่เนาะ
ยังส่ำนี่อยู่ในบ้านนี่ส่ำ
ในบ้าน ในบ้านยังสิหลายเนาะ เออ โอ้ สอดพุดๆ ออกจั่งซี้เลยเนาะ โธ่ พุ่นน่ะ
มันตันแห้งนะ
โอ้ ของแม่นมันบ่ฉ่ำเนาะ
มันบ่ฉ่ำ เย็นอยู่เย็นบ่แห้ง ระบายความร้อนบ่ได้
โอ้
ซุมตู้แช่เฮาก็คือกันเลย
แม่นบ่
ครับ
ตู้แช่อันนำร้านค้าเนี่ย
ครับ แม่นก็มีตันเย็นบ่เย็นนะเพิ่น
โอ้ ในตู้แช่มันสิอยู่ทางเทิงมันเด้เนาะ
อยู่ทางเทิง ทางใต้ ทางใต้ ทาง
โอ้ พุ้นน่ะ ส่องบ่สอดเลย ผลึกอีหลีนี่ พุ้นนะครับ โอ้ ใหม่กิ๊กเลย เปียกหมดแล้วผ้านะ
เปียกก็ยัง เปียกไปซักไง
บ่ อ๋อ อ้าว จ้ะ พุ้นน่ะ โอ้โห
บ่ได้ล้างโดนนะ ถ้าล้างโดนมันจะเป็นนั่นเลย ใช้ก็หนู มันล้างไม่ดู
มีอุปกรณ์ตัวนี้อย่างดีตัวนี่เนาะ
ท่านซื้อใหม่อยู่
คันบ่มีตัวนี้ น้ำมันสิกระจายไปทั่วล่ะติ
เปียกหมดแล้วครับ ไปหาถุงมาห่อแผงมันก่อน ถุงกระแลงมาห่อแผง
ถุงหยัง ถุง
ถุงกระแลง
ถุงก๊อบแก๊บบ่
ครับผม
โอ้
สวัสดีมานะ
กันไว้เนี่ย
ปลอดภัยไว้ก่อน สั่นหนาว
แม่นบ่
ครับ มันหนาวแบบคิงรถบอดแบบ 1,800 ได้บอด
กระบอดหั่น
1,800
โอ้
หาแล้วมองกัน 2,500
อ้าโถ
บอดน้อยๆ เท่าฝ่ามือ ใส่เสื้อครับ
โอ้ มีแนวคล้องคอพร้อม
เปิดนะ
แผงตัวนี้สิถี่กว่าแผงทางนอกเนาะ
ฮะ
คือส่ำกันเนาะ
ตัวนี้คอยเย็น มันก็แปลกได้ ตัวนี้เฮ็ดให้เย็น ตัวนั้นเฮ็ดให้ร้อน แอร์นี่ นั่นหัวคิดเขาได้ดี
<laughs>
เก้า เก้า เอาผ้าขึ้นมาเช็ดพื้นห้องนะเก้า เอาอันลูกยางออกมาหน่อยนะ เออ เช็ดพื้นนั่นล่ะ
อ๋อ
ช่างบ้านนอกบ่คือช่างในเมืองเด้อครับเด้อ
บ่ มันเป็นจั่งใด
มาตรฐานบ่คือกันจ้ะ
อ้าย บ่คือกันบ่
บ่คือได ช่างในเมืองเพิ่นว่าเพิ่นเลิศหรูอลังการได้ ช่างในเมือง
แม่นบ่
ช่างบ้านนอกก็แล้วแต่นั่นละ สวรรค์มาเลย
โอ้ มันมีตัวล็อกมอเตอร์อยู่หั้นเนาะ
ยัง ยังบ่ได้ถอด จักหน่อยก่อน ปรับแล้วก่อน
สายน้ำเนาะ ขาวจั๊วะเลยเนาะ
เก็บใหม่กิ๊ก อีกนิดนึงก็ใหม่ ไปซื้อของใหม่เลย มาค่าเกือบนี่ใหม่กิ๊กเลยแหละนี่
อ๋อ โอ้ ว่าแต่เปิดเบรกเกอร์ เพิ่นส่ายโลดตัวนี้
นั่นนะครับ ให้มันเย็นคักๆ แห้ง
ต้องส่ำนี้เนาะ
สปีด
16 นี่เนาะ
บ่ 16 รันเครื่องทำงานเร็วๆ 16 องศา
โอ้
เครื่องทำงานเร็ว เราก็ปรับขึ้นไป 25 24 25
ยามเครื่องทำงานแล้วนั่น
มันก็กว้างที่สี่ก็แค่ 12,000 เองจังซี่ 25 พอดี
ทำงานแล้วบ่
ยังครับ เก็บเข้าโรงงานแล้วบ่ครับ
ฮะ
เก็บเข้าโรงงานเลยบ่
ใส่
นี่มะขามนี่
มะขามบ่ อันนั้น เขาเจ้ามาซื้อทั่วไป
อ๋อ ซื้อทั่วไป
แม่ค้าแม่หยังจังซี้นะ
ซื้อหมากสุกมันบ่
หมากดิบ
หมากดิบเขาเจ้าไปแก่เนาะ
แม่น บ่ เขาเจ้าสิไปเชื่อมไป
เฮ็ดมะขาม
แช่อิ่มนะ
แช่อิ่ม
แม่น
ขาวม่วน
นี่ครับ ด้านนอกก็ประกอบเรียบร้อยครับ แผงก็จะขาวใส นี่ครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ โอ้ เย็นฉ่ำเลยครับบาดนี้ แต่เก่าละเย็นอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ฉ่ำ คล้ายๆ กับว่าลมเย็นอ่อนๆ นะครับ บาดนี้พอล้างแล้ว โอ้ ได้การครับบาดนี้ เย็นฉ่ำเลยทีเดียว พอดีแหละครับ บาดนี้เสี่ยต้นกับคุณป้าพิษเพิ่นก็สินอนเย็นแหละครับคืนนี้ โอเคครับ คลิปนี้ช่างโรจน์ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปใหม่มื้อหน้าในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่านครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ด้วยครับเด้อที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอด ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านเด้อครับเด้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ